ก็สวัสดีครับผมนะครับก็วันนี้อยู่กับช่วง1นาทีพระเครื่องเมืองไทยครับวันนี้นะครับเราอยู่กับหลวงพ่อพุทธโสธรครับรุ่น 80 ปีกรมตำรวจนะครับจัดสร้างนะครับปี 2538 นะครับก็ก่อนจะไปดูองค์พระเดี๋ยวเราจะมาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ กล่องนี้นะครับเป็นกล่องเดิมๆจากวัดครับกล่องสีแดงนะครับมีตาโล่นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับก็จะมีคำว่าพระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจครับแล้วก็อันนี้จะเป็นบล็อกขององค์ลอยองค์เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูองค์พระกัน องค์พระนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูแล้วกัน สังเกตใบหน้านะครับใบหน้านะครับจะมี ความอวบอิ่มนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะโฟกัสกล้องก่อนนี่ครับความอวบอิ่ม ดูเส้นคอครับองค์นี้เส้นคอติดชัดเจนสวยมาก นิ้วมือนะครับนิ้วมือทะลุนะครับผม ชัดเจนนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ตาโล่ต้องติดชัดเจนไม่เบลอนะครับแล้วก็ตรงปลายสังคตินะครับต้องเป็นร่องลึกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับ เดี๋ยววิธีดูง่ายๆเบื้องต้นเลยเลขใต้ฐานนะครับต้องไม่เกิน5หลักครับ ถ้าเกิน5หลักเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับแล้วก็มาทำเป็นชุบสามกษัตริย์ใหม่เนาะอะไรแบบนี้ครับ ถ้าจะให้ดีองค์นี้ต้องไม่เกิน5หลักครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะเอาเนื้อเงินขัดเงากับพ่นทรายมาให้ชมกันนะครับขอบคุณครับผม